ไม่แพงด้วย
เท่าไหร่ค่าซ่อมเมื่อก่อนสมัยก่อนค่าซ่อมเท่าไหร่
เต็มที่เลยฮอนด้าครับไม่เกิน
Honda
2,000 บาท
ไม่เกิน 2,000 นี่หมายก็ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยยกเครื่องออน
โอ้โห สมัยนี้หลายหมื่น
ใช่
เป็นหมื่นละโดยตามที่ค่าเงิน
ตามค่าเงินมันแพงแล้วหาอะไรยากขึ้น
ต่างๆหาอะไรยาก CM91 ทะเบียนโอน
ครับ
ราคาเท่าไหร่ดีครับ
30,000 กว่าบาท
30,000 กว่าบาท
ใช่
30,000 กว่าบาทโคตรถูกเลย CM
วังลมก็หมื่นแล้ว
มาใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่นี่ร้านวุฒินนทบุรีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ แนววินเทจและโบราณหรือทุกๆรุ่นเลยนะฮะอยากซื้ออยากขายก็เข้ามาหาเราได้นะครับ ร้านผมนะครับตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีหลังแมคโครนครอินทร์มาไม่ถูก search ใน Google Map ว่าร้านวุฒินนทบุรีไม่มีทะบุรีนะครับร้านวุฒิ เว้นวรรคนนทบุรีร้านเราทำอะไรบ้างครับร้านเราซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นเลยจริงๆนะครับไม่ว่าท่านมีรถเก่านะครับอยากมาดูรถใหม่หรือว่ารถที่ใช้งานได้คล่องตัวก็นำรถเก่ามา turn ได้หรือท่านใดที่มีรถเก่าเก่าอยู่แล้วขับไม่ได้จริงๆอยากมา turn รถที่ใช้งานได้ก็เอามาครับร้านเราก็มีบริการอีกหนึ่งบริการร้านเรามีบริการไปรับซื้อขายถึงที่เลยท่านอยู่บ้านนั่งรอจ่ายเงินอย่างเดียวรอรับเงินอย่างเดียวเลยเรามีรถบริการไปถึงหน้าบ้านท่านเลยไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหนไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใดเราเข้าไปได้ทุกที่แน่นอนครับหรือว่าท่านใดมีปัญหาเรื่องของการโอนทะเบียนก็ปรึกษาเราได้นะครับเราก็มีบริการครบวงจรแหละครับในเรื่องของการ ไปเอารถของท่านไปโอนทะเบียนที่ขนส่งแต่ที่ร้านผมทำแบบถูกต้องนะครับเราไม่มีการโอนนอกหรืออะไรต่างๆสมัยนี้ทำที่มันถูกต้องดีที่สุดนะฮะเราก็จะแจ้งกันตามจริงเรามีโปรไฟล์ให้ลูกค้าว่าเราได้ถ่ายรูปเอารถเข้าขนส่งแล้วโอนได้แน่นอนนะครับค่าบริการไม่แพงครับเพื่อนๆครับแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเองท่านอยู่กับที่นั่งรอจ่ายเงินเหมือนกับที่ผมบอกเลยแล้วก็ในเรื่องของการที่อย่างวุฒิเนี่ยที่ร้านวุฒิก็จะมีในเรื่องของการที่ซ่อมบำรุงนะฮะซ่อมบำรุงหรือ restore รถทั้งคันเลยเราก็มีบริการด้วยแต่เราทำเป็นบางรุ่นนะครับเราก็ดูลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าอยากทำจริงเราก็ทำให้เราอยากให้ท่านรักในสิ่งที่ท่านเอามาทำกับเราสุดท้ายนี้แล้วเบอร์ติดต่อวุฒิครับเพื่อนๆครับเบอร์โทรนะครับ 0922613231 อีกหนึ่งรอบครับเบอร์โทรครับ 0922613231 เบอร์นี้ก็จะเป็นไลน์ด้วยหรือ Facebook ณัฐวุฒิจำปาพันธ์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจ่านิวบ้านสะสม Facebook จ่านิวบ้านสะสม หรือเพจของช้ำของช่วยในอดีต TikTok จ่านิวบ้านสะสมนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการของโชห่วยกาลาดของตกแต่งบ้านตกแต่งร้านอาหาร สนใจติดต่อเราได้นะครับจะซื้อแยกเป็นชิ้นจะยกตู้หรือจะให้ไปจัดได้หมดครับราคาเป็นกันเองครับที่ร้านเรามีของโชห่วยหลากหลายชนิดเช่นแป้งสบู่แฟบยาสีฟันป้ายโฆษณา สำหรับยี่ปัวค้าปลีกค้าส่งท่านใดมีพวกของเก่าของโชห่วยที่หลงเหลืออยู่ในโกดังสามารถติดต่อเราได้นะครับหรืออาม่าอาเฮียลุงป้าน้าอาถ้าของเก่าภายในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วอะผมรับซื้อครับ หรือส่งมาเช็คราคากับผมได้ไม่ขายไม่เป็นไรแต่ผมจะบอกราคาให้หรือถ้าพอใจก็ขาย ถ้าท่านอยากได้เราก็มีขายแต่ท่านอยากขายเราก็รับซื้อท่านใดที่มีของเยอะหรือมีของอยู่ที่บ้านแล้วอยากขายก็ติดต่อผมได้เบอร์โทร 0882824916 ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับแต่ไม่มีหน้าร้านนะครับแต่ถ้าจะมาโทรมาติดต่อก่อนได้ครับเดี๋ยวจะเปิดให้ชมของเก่า ของโชห่วยของสะสมให้นึกถึงเรา จ่านิวบ้านสะสมเรื่องโชห่วยไว้ใจผมครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาถ่ายรายการแถวหัวหินแล้วต้องบอกว่าถ้าเรามาหัวหินแล้วเนี่ยถ้าเราไม่แวะร้านนี้นะครับเป็นตำนานเป็นต้นตำรับของหัวหินเลยนะครับเกี่ยวกับร้านอะไหล่รถร้านซ่อม แล้วถ้าเราไม่แวะร้านนี้ถือว่าผิดเดี๋ยววันนี้เราจะมีโอกาสได้มาคุยกับเจ้าของตำนานกันนะครับอันนี้เราอยู่ที่หัวหิน51ฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างๆโรงเรียนสมทวินร้านแขกยานยนต์นะครับเดี๋ยวนี้เรามาคุยกับตำนานของเรากันดีกว่าสวัสดีครับ
ครับ อืม
เอางี้ผมมาที่นี่แล้วผมไม่แวะหาลุงไม่ได้เลย
อ่า <chuckles>
นะครับอันนี้ก็ให้ลุงแนะนำตัวหน่อย
ลุงแขก ลุงแขกร้านยานยนต์ครับ
ลุงแขกตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
73ครับ
ก็อันนี้ลุงอายุ73แล้ว
ครับ
แล้วก็เปิดร้านที่นี่ตรงเนี้ย
40 ปีแล้วครับ
40 ปี
ครับ
40 ปีนั่นหมายความว่าแถวย่านหัวหินเนี่ยยังไม่เป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับไม่เจริญ
ยังไม่พลุกพล่านขนาดนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ยังเป็นเกาะเล็กๆโอ้โหก็คืออยู่มานานมากแล้วก็คือเท่ากับเป็นร้านเดียวตอนนี้ของหัวหินเลย
อ่า อ่า ร้านเดียว ครับ
ที่เก่าแก่และอยู่มานานแล้วก็มีอะไหล่รถรุ่นเก่าๆแล้วตอนนี้ลุงยังรับซ่อมอยู่ไหมครับ
ครับ ทำเล็กๆน้อยๆครับ
เล็กๆน้อยๆเพราะว่าด้วยร่างกาย
ใช่
ได้ข่าวว่าเพิ่งจะผ่าเข่า
ครับ
มาเนี่ยผ่าเข่ามาสองข้างเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้สุขภาพ
ก็พอได้ครับ
เอางี้ในมุมมองของเมื่อ40 ปีก่อนตอนแรกๆที่ลุงมาเปิดร้านที่เนี่ย มันเป็นยังไงครับก็คือมันคือรถใหม่มันไม่ใช่รถเก่าแล้วตอนนั้นมันเป็นรถใหม่
ใช่ อ่า
มันมีคนเล่นซื้อรุ่นไอ รุ่นอะไรมากกว่ากัน ไม่ว่าจะเป็น Honda Suzuki Yamaha
ก็พวก ใช่ฮอนด้ามากกว่าเพื่อน
Honda มากกว่าเพื่อนเป็นรุ่นอะไรครับ
ครับ พวก70อะ
C70
อ่า
C50
ใช่
แล้วก็ลองลงมายอดขายอ่ะ
ก็ขายได้เรื่อยอะ
แล้วSuzuki
ธุรกิจก็มาตามหลัง
เป็นรุ่นอะไรบ้างครับ
ก็ RC
RC
อ่า
RC นี่คือ
ยิงพื้น
ฮอตเลย แล้วพวก K10 พวกอะไรเงี้ยมันมาก่อน
มันมาก่อนแต่คนมันไม่รู้จักกันเยอะ
แล้ว อ๋อคนก็ไม่ค่อยซื้อก็รถมันก็เลยน้อย
ใช่ ใช่
แต่จริงๆแล้วที่เยอะตอนนี้ก็คือเป็นพวก Suzuki
ใช่
RC แล้วก็
คิตันพวกนี้
กิตตันอ๋อยุคประมาณ8 80 90แล้ว
ใช่
อ๋อแล้วก็ยามาฮ่าอะไรขายดี
ยามา ก็Y80
Y80
Y80
อ๋อก็คือ Y80
RX 100พวกนี้
ในยุคของ40 ปีที่แล้วก็
ใช่
คือใหม่ของใหม่นู่นเลยแต่ว่าพวก
ใช่
K10 พวกไอ้อะไรอย่างเงี้ยมันมีมาก่อนแล้ว
มีมาก่อนครับ
ก็มีมาซ่อมป่าปลาย
มีแบบไป
ซ่อมค่าซ่อมแพงไหมเมื่อก่อนสมัยก่อนตอนอายุ
ก็ถูกที่สุดเลยไม่แพงด้วย
40 เท่าไหร่ค่าซ่อมเมื่อก่อนสมัยก่อนค่าซ่อมเท่าไหร่
เต็มที่เลย
Honda
Honda ครับไม่เกิน 2,000 บาท
ไม่เกิน 2,000 นี่หมายก็ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยยกเครื่องออน
โอ้โห สมัยนี้หลายหมื่น
ใช่
เป็นหมื่นละโดยตามที่ค่าเงิน
ตามค่าเงินมันแพงแล้วหาอะไรยากขึ้น
ต่างๆหาอะไรยากตอนนี้คือลุงแขกก็ยังมีอะไหล่ขายอยู่
มี
ใช่ไหม
ครับ
เห็นว่า เหมาด้วย
ใช่
อยากจะเหมาแล้ว
ใช่
พักผ่อนแล้วถึงเวลาแบบ
อยากหยุดแล้ว
อยากหยุดแล้ว อย่างนี้ลุงแขกอยากจะเหมาถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะเหมาเนี่ยลุงแขก ให้เหมาได้ให้มาดู
ได้
มาคุยกัน
ครับ
ไหวอะไรไงยังไงใช่ไหมจะย้ายแล้ว
ใช่
เห็นเมื่อกี้แอบกระซิบกับป้าด้วยป้าบอกว่าบ้านก็ปล่อย
ปล่อย ขายหมดแล้วไม่เอา
ลุงโปรโมทเลยตรงนี้เลย โปรโมทเลยอยากจะขายก็คือใครอยากมาดู
ใช่อยากมาดูตึกก็ขายหมดละรถเครื่องก็ขายเป็นบางคันก่อน ใช่
คือพอใจที่จะเก็บ
ใช่
ก็ต้องเอาราคาที่พอใจที่ตัวเองขายด้วยใช่ไหม
ใช่ ครับ
คือรถเครื่องที่เราเห็นอยู่ ก็มาคุยกันถ้าชอบ
ใช่
พูดจาถูกใจกันราคาได้กันขาย อะไรอยากจะเหมามาคุยกัน
ครับ
ใช่ไหมราคาพอใจแง้มๆได้ไหมในใจลุงมีเท่าไหร่
ก็ ลดไปเยอะไม่ต้องกลัว
เอาหลักกี่หลักดี
ก็ไม่ต้องอย่างผมของมา200ขายก็100 กว่าบาทก็พอแล้ว
อ๋อก็คือมันนับเป็นชิ้น
นะ จะเป็นชิ้นไปใช่
นับเป็นชิ้นไป ก็คือไอ้ครับ
ต่อรองกันได้
มาต่อรองกันอีกทีหนึ่งก็คือมาดูจำนวนที่ซื้อใช่ไหมสมมติบางเงี้ยถ้าบอกบางคนมาดูแล้วเฮ้ยผมมีอยู่200,000ผมอยากจะเปิดขายอยากจะขายอย่างเงี้ยลุงได้ไหม
ครับ ใช่ ใช่ ได้
ได้100,000ก็ได้
ได้
ก็คือมาคุยกันแต่ว่าก็ของก็ตามหน้างานไป
มาคุยกัน ตามน้ำกันนะ
ตามหน้างานกันไป โอ้โหก็คือนี่เรื่องราวของตำนาน
ใช่
ผ่านเรื่องราวมาเยอะผ่านคนเล่นมาเยอะมาก
ใช่
มีซ่อมอะไรรุ่นไหนที่คิดว่ามันรถรุ่นไหนดีกว่าที่ปัญหามันเยอะที่สุด
ก็หมูแหละปัญหาเยอะเพื่อน
หมู
ใช่
ปัญหามันเกิดจากอะไรบ้าง
ก็อะไรมันหาแท้ๆมาเลยไม่ได้อย่างเงี้ยนะมา
อ๋อ ก็คืออาการที่มันเสียบ่อยๆระบบไฟชาร์จ
แต่ชุดไฟอย่างเดียวแหละ ใช่
คือถ้าหมูเนี่ยเมื่อก่อนที่เจอกันเนี่ยไฟชาร์จไฟไม่ชาร์จไฟชาร์จไม่พอ
ใช่ ใช่
โอ้โหมีหน้าถึงตอนนี้ก็ถึงว่าช่างใหม่ๆก็มีแก้กันแล้ว
แก้แล้ว
หาตัว CDI มั่งอะไรมั่งมาทำ
แก้ เป็นทองขาวไฟฟ้าไปแล้ว
เป็นทองขาวไฟฟ้าไปแล้วจบแล้วเป็น CDI ไปทำมีกล่องมีเกล่งไปเรียบร้อยจบอันนี้คือจบแล้ว
ใช่
ก็คือในยุคนั้นมันก็ นวัตกรรมนะมันยังไม่มากพอแล้วของแท้ก็แพง
ใช่ ใช่
หายากด้วย
หายากด้วย
แล้วก็คือลองจากหมูอาการรถที่มันมีปัญหาบ่อยๆในยี่ห้อไหนบ้าง
ก็มีพวก RC พวกซื้อเนี่ยคิตตันเนี่ย K100พวกนี้
ซูซูกิ K A100 อันนี้พวกจุกจิกก็คือสูบติดมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ทูทีไม่พอมั่งปั๊มมากเกินไปเนี่ยใช่
มันก็หัวเทียนกินหัวเทียนเหลือเกิน
ใช่
ก็มาแก้นิดๆหน่อยๆอย่างนั้นใช่ไหมไม่ค่อยปัญหาก็ไม่ได้เยอะ
ใช่ ไม่ค่อยจุกจิก
มันถ้าสองจังหวะไม่ค่อยจุกจิก
ได้
สู้สี่จังหวะนี่แบบ
ต้องให้ละเอียดจริงๆเลยทำซื้อฮอนด้า
ฮอนด้านะถึงว่านะ Honda ก็ทำสี่จังหวะมาตลอดเลยเมื่อก่อน
ใช่
แล้วเวลาปัญหาเวลาจ่ายเงินก็เยอะกว่าเขาแต่ก็ขายดีกว่าเขา
ใช่ ใช่เลยดีครับรถมันยืนพื้นน่ะเด็กมันขี่ได้
นั่นแหละก็เลยโอ้โหแบบต้องบอกว่าเรื่องราวจริงๆก็อยากให้ลุงเล่าว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนที่ลุงเปิดร้านทำไมอยู่ดีๆลุงมาจับอาชีพ ขายแล้วซ่อมอย่างนี้ได้ครับตั้งเมื่อ40 ปีก่อนเนี่ย
อ๋อ เป็นลูกจ้างเขามาก่อน แล้วก็ทำฮอนด้ามาตลอดเลย
ก็คือหมายว่าเมื่อก่อนเป็นช่างซ่อม
ใช่
แล้วก็ทำแต่ Honda มา
ใช่
จนวันหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะ
เปิดเองดีกว่า
นะ
ใช่
คือบางทีการเป็นลูกน้องคนอื่นมันก็ไม่ดีเท่ากับเป็นเจ้านายตัวเอง
มันเหนื่อยอ่ะ
มันเหนื่อยเหมือนกันแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของเราเหนื่อยเรา
ใช่ เหนื่อยน้อยหน่อย
ก็ยังได้เองด้วยใช่ไหม
ใช่
พอเริ่มจากการที่หนึ่งเลยคือเป็นช่างซ่อม
ใช่
แล้วก็มาเปิดร้านเองก็เริ่มมีขายอะไหล่เริ่มซ่อมด้วยคราวนี้อะไหล่เต็มบ้านเลย
ใช่ ใช่
ผ่านมา40 ปีแล้วแล้วไม่มีแบบ ลูกหลานอยากจะสืบทอดอ่ะ
อ๋อเขาไม่ชอบ มันเหนื่อย
ไม่ใช่ทาง
ใช่ไม่ใช่ทางเขา
แล้วก็อย่างเด็กสมัยนี้ก็เรียนกันมาก็อยากจะไปในทางที่ตัวเองชอบแล้ว
เรียนอย่างเดียว ใช่
อย่างนี้ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจ รถ
มาดูได้
มาดู อะไรมาดู
มาเลือกได้
หรือว่าอยากได้ความรู้เทคนิคสมัยก่อนที่เราเคยเจอกันอย่างเงี้ยเนี่ยว่างๆจริงๆแล้วลุงแขกแกก็ไม่ได้อยู่เฉยนี่ซ่อมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ยไดสตาร์ท
ไดสตาร์ทรุ่นอะไรอ่ะ
ฟีโน่
ฟีโน่นี่เอายันฟีโน่แล้ว นะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าหาข้อมูลหารายละเอียดก็มาสอบถามมาพูดคุย
อ่า ใช่
สนใจอยากอะไร มีงบเท่าไหร่ก็มาว่ากัน
ครับ
ก็มาพูดคุยกันดีกว่า
ใช่
พอใจถูกใจกัน ปล่อยอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ใช่ว่าไม่ปล่อยแต่ว่าแค่อย่ามากดราคากัน
ปล่อย ใช่
ใช่ไหม ลุงก็รู้ราคาอยู่ตามข่าวตามสารอยู่
ตามสภาพ
แล้วอย่างนี้ไม่คิดจะลงขายเองเห็นเมื่อกี้ป้าบอกเดี๋ยวก็จะลงขายเองละเล่น
ทะเบียน
Facebook บ้างละ
ไม่มัน
มันช้า
ช้า ใครมาเหมาไปให้เขาได้กำไรมั่งดีกว่าใช่ไหมแบ่งกันได้
ดีกว่า
เขาออกเงินก้อนมาให้เราเราก็มันใช้อย่างเดียวพอแล้วใช่ไหม
ใช่เราจะต้องไม่เหนื่อยแพ็คเหนื่อยอะไรอีก
ไม่ต้องเหนื่อย
อย่างนี้ดีกว่า
มาขายทีละชิ้นละชิ้นมานั่งแพ็คส่งรำคาญใช่ไหม
อยากเหมามา
นี่ ไม่
ก็มีกำไรก็
เอาไปกัน
เราได้เขาได้จบ
ใช่
happy งั้นเดี๋ยววันนี้ไม่แน่ใจเหมาเองเลยดีกว่า <laughs> ก็เลยถามลุงนี่ไงว่า ในอะไรมีในใจอยู่เท่าไหร่เผื่อบางทีเราไหวได้
โอ้ยไม่มาคุยกันเลยแกกองดูไม่เป็นไรต่อรองกันได้
คุยกัน ก็ลุงบอกมาเดี๋ยวต่ออยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
<laughs> นะกันเดี๋ยวหลังไมค์คุยกันดีกว่าวันนี้เราก็อุตส่าห์แวะมาเยี่ยมเยียนผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในวงการย่านหัวหิน
ได้
ประจวบ
ประจวบ
เพชรบุรี
เพชรบุรี
ต้องรู้จักลุงแขกแน่นอน
รู้จัก
นะผ่านมาหมดแล้วผ่านมือมาทั้งซื้ออะไรทั้งอะไรต้องวนวายแล้วอย่างเงี้ยวันหนึ่งมีแบบพวกพ่อค้าหรือว่ามีคนเล่นรถแวะเวียนมาซื้ออะไรบ้างไหม
มีครับแทบทุกวันอ่ะ
มีทุกวันก็มาตอดนี่ตอดนี่มั่ง
เมื่อวานระยองเข้ามา
อ๋อระยองนี่ ใครเอ่ย
เด็กใหม่ๆอ่ะ
อ๋อรุ่นใหม่ๆก็คือเอามาทำมาขาย
ใช่ มาซื้ออะไร
มาซื้ออะไรไปทำรถ
ทำรถเขารถ400หาอะไรไม่ได้
อ๋ออย่างเงี้ยก็คือก็ยังมีวนเวียนมาตลอดเพราะว่าลุงก็ยังเปิดร้านปกติเปิดทุกวัน
ใช่ ใช่เปิดทุกวันไม่มีหยุด
มีหยุดวันไหนไหมครับ
ไม่มีหยุด
แล้วอย่างนี้มีติดท่องทางติดต่อยังไงบ้างเบอร์โทร
เบอร์โทร
เบอร์บ้าน 511
511 900เบอร์บ้าน ใช่ 900
900
ครับ
ก็หมายความว่าแล้วขึ้นนำด้วยอะไร
032ครับ
032 511 900ก็
ครับ
โทรมาลุงแขก
ได้
แต่ถ้าโทรมาไม่อยากคุยหรอกมาเจอหน้ากันเลยดีกว่าเผื่อมาได้พูดคุยกันนะเผื่อยังดีได้ซื้ออะไรที่มากกว่าหรือได้เห็นอะไรที่มากกว่า เนาะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆลุงก็ผ่านเรื่องราวมาตั้งเยอะและอย่างผมมาที่นี่ไม่แวะคุยกับลุงไม่ได้อะ
ก็ไม่สนุกกันมันต้องสนุกกัน
นั่งคุยกันนะ
พี่วิถิตมากันยังมาแวะเลย
อ๋อเหรอ
เมื่อวานนี้
แวะนั่งคุยก็ไม่เหงาเหงาไหม
ไม่เหงาอะ
ตอนนี้73ลุงตั้งใจว่าอย่างเงี้ย จะนั่งขายอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ก็ถ้าใครซื้อบ้านไปมันก็หมดแล้ว
ก็รอแค่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีคนมาซื้อ
ได้
หยุดแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครมาซื้อก็ขายต่อแตะไป
หยุดแน่นอนเลิกแล้ว ขาย ไปเรื่อย
คือชีวิตตอนนี้ก็แค่รู้สึกว่าอิ่ม
มันเบื่อแล้วอ่ะ
ก็มาขนาดนี้แล้ว
ใช่
เท่ากับอยู่ในวงการการขายรถไอ้ทำรถขายอะไหล่มากี่ปีแล้วก็คือ40เหรอ
ใช่40
มากกว่าไหม
มากกว่าครับ
มากกว่า40มีความรู้สึกเห็นอะไรมามากมายแล้ว
ใช่มันสุดแล้วอ่ะมันไม่รู้ไปทำอะไรต่อแล้ว
ก็
พอแล้ว
ด้วยอายุพักผ่อนแล้วถึงเวลา
ใช่ เพราะลูกโตหมดแล้วใช่ไหม
คราวนี้ก็ปล่อยให้คนรุ่นใหม่ๆอ่ะมาเอาไปต่อยอดจากเราไป
ปล่อยให้แชมป์มันนะมาทำต่อแล้ว
แชมป์ไม่ทำแล้วแชมป์ทำแต่สี
ใช่เครื่องก็ทำนิดหน่อยแล้ว
ทำมันรวยทำสีมันก็รวยแล้ว มันไม่ทำหรอก เนี่ยขายอะไรเนี่ยสบายเลยอยู่ข้างๆบ้านลุงนะแวะมาขายได้แล้ว
ก็มาแย่กันทุกวันเลย
งั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องขออนุญาตลุงเดินดูรถแต่ลุงเดินไหวไหมเนี่ย
ได้ครับ ไหวครับ
ก็เดี๋ยวให้ลุงแนะนำหน่อย
ได้ครับ
ว่ารุ่นอะไรเป็นรุ่นอะไรบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็มีราคาในใจก็ลองบอกไปเลยเผื่อท่านผู้ชมฟังแล้วไอ้กูชอบกูไหวกูซื้อ
อ่า
อย่างนี้ไหมรายละเอียดอ่ะไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมาคุยกันที่ร้านแต่บอกคร่าวๆก็พอให้รู้ว่าไอ้นี่มันรุ่นอะไรรุ่นอะไรบ้างนะเผื่อเด็กๆมันดูอยู่ไม่รู้จักรุ่นจะได้รู้
ครับ ได้ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวสักพักสักครู่หนึ่งงั้นก็เดี๋ยว เราให้ลุงพาเดินดูรถก่อน
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวอะไรค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวเราให้ลุงพาดูรถกันแล้วอีกสักครู่หนึ่งเรามาพบกันดีกว่าว่าตอนเนี้ย ในมือลุงมีรถอะไรบ้างเนาะ พักกันสักครู่ครับ